เรื่องนี้ชาวบ้านหวาดผวามีชายคนหนึ่งอายุเกือบเกือบหกสิบเกิดอาการหลอนจะแปลงร่างเป็นซูเปอร์แมน
ค่ะ
ไม่รู้มาทรงไหนสองสาว
ยังไงเออ
ก็คือพอตำรวจไปถึงสุดท้ายอยู่ในสภาพนี้ครับ
ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ลุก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 ก่อน มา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  เชิญครับเชิญ เอาแล้วลุกไม่ได้ละมัน ลุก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 ก่อนลุกก่อน ยังลุกได้อยู่ ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ยังลุกได้
ต้องสวัสดีครับ
เมื่อกี้ยังลุกได้อยู่
เออเดี๋ยวพาไปพักผ่อนพาพักผ่อนไปครับไปไปไป
เมื่อกี้ยังเดินได้อยู่
ไม่ได้ ไม่เอา
อย่าไปฟ้องอานันต์
เออไม่ไม่เอาไปขังนะครับเดี๋ยวพาไปพักผ่อนเนาะให้สั่งมากันเนาะ
เมื่อกี้ยังเดินได้อยู่เมื่อวานตอนนี้เดินไม่ได้
ไปไปไปขึ้นรถไปเดี๋ยวพาไปพักผ่อน
เป็นอย่างนี้
ต้องพาไปพักผ่อนก่อนเนาะ
คือเจอคุณตำรวจแล้วเป็นไง มีอาการแขนขาอ่อนแรง
เออ
กล้ามเนื้อมันอยู่ๆมันก็ไปต่อไม่ได้
มันหลอยเหรอคะมันหลอย
ค่ะ
อยู่ในสภาพทิ้งตัว
อา
ขาหลอยแขนหลอยเนาะ
เออมันหลอยอย่างที่สุภัสราบอกจริงๆอ่ะตำรวจสภ.พิมายฮะเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเมา
อ่า จ้า
เมาเหล้าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านภายในลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.พิมายก็ลงพื้นที่ตรวจแล้วไปเจอกับนายเสกสรรช่ำชองอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีอ่ะสวมกางเกงขาสั้นสีแดงแบบนี้เสื้อยืดแขนยาวสีแดงเออจริงๆเสื้อกางเกงก็เข้ากันดี
ก็แมทช์ดีนะ
เออมันดูเป็นอะไรที่แมทช์และลงตัวแต่ที่ไม่ลงตัวเลยก็คือ
ค่ะ คือ
ท่าทางเขานี่แน่
ไปไหนแล้วนะ
อา
อันนั้นยังเดินได้เลยเดินลอยๆลอยๆสักพักมันนั่งสมาธิตรงนี้แล้ว
นะ อืม
อ่ะคุณผู้ชมท่าทางอ่ะก็คล้ายๆกับคนเมาเหล้าที่พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องหลังเห็นตำรวจเอ้าจากที่เดินได้สักพักไม่มีแรง
จ้ะ
แขนขาอ่อนแรงไป
นี่เหรอนี่เหรอ
อ่ะนี่แถวบ้านเรียกหิ้วปีกของแท้
เสียเลย เปลี้ยเลย
เปรี้ยเลยเอาก็อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมสอบถามชาวบ้านแถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกว่าชายคนดังกล่าวน่ะทำท่าจะแปลงร่างด้วยเป็นซูเปอร์แมนเห็นบอกว่าพูดจาอยู่คนเดียวแล้วทำท่าจะแปลงร่างก็คือจะบินน่ะแล้วถ้าเป็นซูเปอร์แมนจริง ยูนิฟอร์มต้องเป็นยังไงสุภัสรา
กางเกงในอยู่ข้างนอก
กางเกงในต้องอยู่ข้างนอก
นี่ไง
แต่อันนี้ดีแล้วค่ะที่ไม่แปลงร่างอะค่ะดีแล้วค่ะใส่ใส่ไว้ข้างในแต่ค่ะกางเกงในอะค่ะ
ชาวบ้านเขายังลุ้นอยู่นะ <laughs> ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นซูเปอร์แมน
เออ
เอาอย่างนี้แล้วกันก็เลยต้องโทรไปแจ้งให้ตำรวจมาระงับเหตุแล้วก็เนี่ยพาตัวขึ้นท้ายรถกระบะแบบนี้อ้าวิชีวิชีเออ
เออคอยดูนะอย่างเงี้ยเหรอ
เออเป็นไงเป็นไงเออเป็นไงเป็นไงเออสักพักผมว่าเดี๋ยวเขาคงพาไปที่โรงพักเพื่อให้สงบสติอารมณ์
ค่ะ
เดี๋ยวพี่นะพี่อ่าในท่าทางอย่างนี้พี่พี่พี่
ไอ้ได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 ้
พี่หายเมาแล้วพี่กลับมาดูข่าวนี้อีกรอบแล้วพี่จะรู้ตัวพี่พี่ทำอะไรลงไปตอนนี้อาจจะยังไม่รู้และไม่เข้าใจอันนี้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนี่เห็นไหม
เออ อืมเห็นไหม ไปโพส
คือ
น่ารักอะ
ท่าโพสท่า
คือโพสท่าพอมีนักข่าวมีคนถ่ายก็เอ้ยสุภัสราอย่าไปล้อเลียนข่าว
เออ
อาจจะเป็นท่าถ่ายภาพที่ดังต่อไปก็ได้นะ
เออ เอาก็ว่ากันไปนะสุดท้ายตำรวจมาระงับเหตุได้ก็ดีไม่เกิดอะไรที่มันรุนแรงกว่า
เออ
ค่ะ
นี้
ใช่
เออนะคะ
อืม